ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนี่ยมันคืออะไร ไม่รู้
อืม
จบครับ
<laughs>
Mr. 4 to go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บางกระจะจังหวัดจันทบุรีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอุ้ยแล้วก็คุณแม่ครับ พาแม่มากินด้วยครับวันนี้ ร้านอยู่ด้านหน้าเราเลยครับ มีที่จอด ตลอดทางเลยครับลักษณะร้านก็คือเนื่องจากอยู่บนเนินนะครับ
หมุน
ก็จะมีเหมือนเป็นวิวให้เราเทควิวลงไปข้างล่างด้วยครับ ร้านเขาก็จะตั้งอยู่กับตรงข้ามกับค่ายเนินวงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจันทบุรีนะครับใครมาก็สามารถที่จะแวะมาเที่ยวได้ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปในร้านกัน นี่ครับครัวหน้าค่ายก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงครับ
อืม
แม่นั่ง
นั่งเลยนั่งเลย โอ้โห มีวิวให้ชมด้วยครับบรรยากาศดีใช้ได้เลย วิวสวยไหมเนาะ
อืม ต้นทุเรียนต้นอะไร ก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำ
แม่เอาอะไร ก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็นหมูเลียงเนาะเอาเส้นอะไร
เอาเส้น เส้นเล็ก
หมูเอากลับอะไรแม่กินได้หมดใช่ไหม
อืม
แม่ทำไมหน้ามุ้ยงั้นนะยิ้มหน่อยดิ ยิ้มหน่อยเห็นเขี้ยวหน่อยเขี้ยวสวยๆได้มาแล้วครับ รออาหารแป๊บเดียวเอง เย็นตาโฟเหรอ โอเคขอบคุณครับ ได้มาแล้วครับอันนี้เป็นเส้นเล็กครับ
เอาเส้นเล็ก
โอ้โห
ไม่หมดหรอกใหญ่ไป
เหรอ
เยอะกว่า
อันนี้ของผมครับเส้นหมี่เหลืองครับ
นี่ไง
ที่ให้มานะครับเหมือนเป็นหมูชิ้นแหละครับเป็นหมูนุ่มผักบุ้งแล้วก็ถั่วงอก เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนเห็นเป็นอะไรนะแม่ เป็นแตงเหรอแตงกวาเหรอแม่ของแกเป็นไงบ้าง
แตงกวา เป็นเยอะ
มีกุ้งทอด
<laughs> ของโปรดเลยไม่ใช่เหรออย่างเงี้ย
แต่ว่าจะเป็นตัวเล็กนะ ตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีเต้าหู้ทอด
หมูบะช่อ
หมูบะช่อลูกชิ้น มี
ไม่ใส่
กุ้ง
กุ้ง
ไม่ใส่
มี
มีซีฟู้ดทั้งหลายด้วยนะ
เยอะๆเลย
ปลาหมึก
ชิ้นใหญ่อยู่นะใช้ได้
อ่า
แกสั่งเป็นเส้นใหญ่เนาะ
ใช่เส้นใหญ่
แม่ลองชิมดูสิ เป็นไงบ้าง
หวาน
<laughs> ลองสดน้ำดิ
อร่อย ไม่ต้องเติมอะไรจานใหญ่นะ
<laughs> เขาให้จานใหญ่อยู่
ตัก
อันนี้ก็ไม่ต้องเติมเลย รสชาติกลมกล่อมเค็ม หวานกำลังดี
ของก็แล้วดูสะอาดเนาะและสดเนาะ
ใช่ ใครกินเผ็ดก็เติมเผ็ดเข้าไปเพิ่มแต่นี่ไม่กินเผ็ด
แค่นั้นนะเนาะ
แต่ไม่ได้รสจัดมากนะ
เคี้ยวไหวไหมแม่
เส้นมันนุ่มอยู่แต่มันยาว
โอเคเดี๋ยวให้อุ้ยสับให้หน่อย
เอาหมูออกฝั่งหมูเยอะจริง
เอาหมูไว้นั่นแหละ ร้านนี้จะออกหวานนำนะครับลองหมูเขาดู หมูอร่อยอ่ะ
มันนุ่มเลย
หมูนุ่มอ่ะหมูนุ่มมากครับหมู feel เหมือนกินหมูของผัดซีอิ๊วเลยครับ เส้นเขาก็ลวกกำลังดีครับ แล้วก็กินไปแล้วก็เช็ควิวไปครับ ลมก็พัดมาโชยๆครับ ก็ได้พาแม่มาสูดอากาศหน่อยครับ แม่เป็นไงบ้างอร่อยปะ
อืมอร่อย
ชอบไหม
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย
รอบหน้าครับให้พามาอีกไหม
อืม
อร่อยไหมแม่อร่อยไหม
อร่อย
พอพาแม่มากินครับ เห็นแม่มีความสุขก็เราก็โอเคแล้วนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ กินกันเกลี้ยงเลยครับแป๊บเดียวเองแล้วก็อุ้ยก็จะหมดละ ส่วนของแม่ครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยของแม่ คือหมูผมมากินครับ แต่ที่เหลือเขากินหมดเลยนะครับเนี่ยดูโอ้โห แม่ครับ ทำเป็นเล่นไปเนี่ยแม่เนี่ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย
อืม
เก็บตังค์ด้วยครับ
120ค่ะ
ครับอันนี้จานเท่าไหร่ครับ
จานละ40 เหมือนกันค่ะ
จานละ 40เหมือนกันหมดเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับยังไงก็ลองแวะมาลองชิมดูได้นะครับวันนี้Mr.4 To go ก็ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเอาบ๊ายบายแม่บ๊ายบายหน่อยเร็ว
Mr. 4 to go.
ฝากกดไลค์กดแชร์
ไม่ไม่
แม่พูดตามมาเลยเลยฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
และกด Subscribe
Subscribe
และกด Subscribe
กด subscribe
ให้ด้วยนะจ๊ะ ให้ด้วยนะจ๊ะ
ให้ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบายผมด้วย
บ้าอะไรนักหนา